สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube นะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งนะครับ ผานพรวนนะครับผม ผานพรวนของ LCS นะครับ ผาน Y นะครับ ผู้ลางคนก็เอิ้น Y นะครับ นี่ตัว Y ลบละ FC ผาน Y นะครับ LCS นะครับ ชื่อเพิ่นนะครับ ผานตัวนี้ก็จะประมาณนะครับ ผานนี่ครับ สำหรับเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับนี่ ก็จะประมาณ 15 ปีแล้วนะครับ มี 15 ปีขึ้นแล้วละผมว่า อันนี้ก็เป็นใบ 22 นะครับ บัว 11 เอ็ดนิ้วนะครับ บัว 11 นะครับ ใบ 22 นิ้วนะครับ ตั้งแต่มานำรถเด้ครับนี่ มีฝั่งซ้ายนะครับ สองรูนะครับ ฝั่งขวาหนึ่งรูนะครับ แขนกลางสองรูนะครับ บนล่างนะครับ FC ผานยี่ห้อนี้ก็สำหรับผู้ใช้นะครับ ผู้ที่เคยใช้นะครับ แต่ที่มันมาเป็นใบ 22 นะครับ ก็ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นใบ 24 นิ้วได้บ่ ก็บ่แน่ใจนะครับ ก็ลังเลนะครับ ก็บ่กล้าซื้อใบ 22 นิ้ว 24 นิ้วนะครับ มาเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ Y ตัวเก่ามันสิเป็นลักษณะนี้ FC มันสิบ่เป็นโค้งนะครับ เนี่ย มันสิเป็นลักษณะนี้เลย ผู้ใดใช้นี่สิฮู้เลยครับว่า Y ตัวนี้ ผาน Y LCS ตัวนี้จะเป็นผาน Y รุ่นเก่านะครับ หลายปีแล้ว FC นี่ ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่มันจะเป็นโค้งๆ มันจะเป็นสไลด์โค้งเลยครับนี่ สิบ่มีเหล็กหม่องนี้นี่ครับ มันจะเป็นโค้งๆ ม้วนๆ นะครับ ตัวใหม่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ บัดนี้พามาเบิ่งนะครับ เบิ่งขี้เมานะครับ ขี้เมาจะเป็นห้ารูเด้ FC ผานรุ่นนี้จะบ่คือหมู่นะครับ ผมเคยไปซื้อนี่นะครับ ที่ผมเปลี่ยนนะ เปลี่ยนชุดนี้แหละ ไปซื้อใบขี้เมานะครับ ผมว่าใบขี้เมาผมมันห้ารูเด้ ก็ทางร้านนะครับ เพิ่นก็ว่า แม่นอยู่บ่ ห้ารู ซั่น คือบ่เคยได้ยินจักเทื่อว่าซั่น ก็คุยกับผู้รับนะครับ ก็คือลูกจ้างคือกันนะครับ ผู้เพิ่นรับหาอะไหล่นะครับ พอดีนะครับ เฮียเพิ่นก็เลยย่างมา โอ้ ผานยี่ห้อหยัง ก็เลยบอกว่า Y นะครับ เพิ่นว่าผาน Y มันจะเป็นห้ารู คือลูกค้าว่านั่นล่ะว่าซั่น ทีแรกทางโรงกลึงก็หัวขวัญผมเด้ ว่าบ่เคยมีนะผานห้ารูว่าซั่น พอดีเฮียเจ้าของร้านเพิ่นนะครับ เพิ่นว่ามีครับห้ารูของ Y เนี่ยนะครับ เพิ่นว่า แต่ว่าแกนกลางเนี่ยก็เป็น หู53มิลนะครับ แกนกลางจะเป็นหูน้อยนะครับ หูน้อยหูเล็กสุดนะครับสำหรับผานพรวนนะครับ ที่แรกผมก็ตกใจกันแหละครับผมว่า ลองเปลี่ยนเป็นใบ24บ่ ก็ผู้ลางคนก็ว่ามันใส่บ่ได้เพิ่นว่ามันสิค้ำว่าซั่นมันสิติดนะครับนี่ครับมันติดหม้องนี้นะนี่เห็นบ่น้อ FC นี่ครับมันมีเหล็กนะครับ ก็ว่ามันสิติดเด้ว่าซั่น ที่แรกผมสิไปซื้ออยู่ศูนย์เลยเด้ผมว่าสิไปซื้อใบอยู่ศูนย์ยันมาเลย ยันมาสิมีอยู่สองยี่ห้อนะครับเด้อ ของยันมานี่สิขายอยู่สองยี่ห้อก็คือว่านี่ Y นะครับ ผ่าน Y LCS เนี่ยนะครับ LCS เบิ่งหม่องใดนะครับนี่ครับ เบิ่งหม่องนี้นะครับ LCS นะครับ แต่ว่า ชื่อเพิ่นนะครับ Y นะครับ YLCS นะครับ ทางร้านว่า มันใส่ใบ24บ่ได้ว่าซั่นทางร้านบอกผมเลยเด้ ทางยันศูนย์นะครับบอกว่าใส่ใบ24ได้อยู่บ่ เขาเจ้าว่ามันบ่ได้เด้ว่าซั่นมันสิติดนะครับติดหม่องที่ผมให้เบิ่งเมื่อกี้นี่แหละ เขาเจ้าว่ามันต้องใส่ใบ22คือเก่าผมก็เลยโอ้คันเปลี่ยนใบ22คือเก่า ใบผมมันก็เบิดไปนิ้วเดียวนึงเนาะ ก็ยังเหลือหลายอยู่ ความหมายที่อยากได้ใบ24เนี่ยครับเพราะว่าผมไถคู่กันกับ50นะครับคู่กันกับ47จังซี่นะครับ มันบ่ค่อยอยากถมห้อยเขาเจ้านะ FC เขาเจ้าว่า คันสั่งเขาเจ้าก็สิ ขายให้นะครับแต่ว่าใส่บ่ได้เขาเจ้าบ่รับเปลี่ยนคืนว่าซั่นเพิ่นว่า ผมก็วัดเบิ่งนะครับก็คือผมก็เลยลองวัดเบิ่งจากแกนนะครับผมนี่ ผมวัดเบิ่งจากแกนกลางเนี่ยขึ้นมานะครับแล้วก็วัด ลงไปข้างล่างนะครับ เพราะว่า24นิ้วมัน61เซนนะครับผมก็เลยแบ่งแกนกลางนะครับ ผมเลยวัดไปวัดมาเอ้ามันยังเหลือหลายตัวนี้ผมก็อธิบายให้เพิ่น ฟังนะครับว่ามันก็ขึ้นมานี่แค่ จาก22นะครับขึ้นมานี่นิ้วเดียว ผมว่าเขาจะว่าขึ้นมา2นิ้วว่าซั่นเขาจะว่าใบ24ผมเลยว่าเอ้านิ้วนึงมันต้องลงข้างล่างซั่นดอกผมว่าเขาเจ้าก็เลยแม่นอยู่เด้เนาะว่าซั่น เพราะว่าเขาเจ้าไป22เขาเจ้าวัดจากนี้ขึ้นไป2นิ้วนะครับ2นิ้วนิ้วนึงมันก็2เซนครึ่งเนาะ เขาเจ้าก็เลยว่า ลองไปเบิ่งข้างนอกเบิ่งก็ได้ว่าซั่น เขาเจ้าก็ดีดีดอกครับ เซลล์เพิ่น ผมก็เลยไปลงกลึงนะครับ ลงกลึงอยู่โพนพิสัยนะครับ เลยไป ถามว่าใบ24นี่ครับ หู53มิลมีบ่ว่าซั่นเพิ่นเลยว่ามีของยี่ห้อหนึ่งพุ่นอยู่ครับเพิ่นว่า ของยี่ห้อบอสโตนครับผมเนี่ย เพิ่นก็ใจดีครับผมเมียเพิ่นว่าใส่บ่ได้ มาเปลี่ยนคืนเลยว่าซั่นเพิ่นว่ามาเปลี่ยนคืนเลย ผมก็เลยจัดมาเลยครับนี่6ใบนะครับใบ24นะครับ พอเอามาใส่ได้ FC นี่ผมก็เลยมา รีวิวนะครับให้เบิ่งนะครับว่าผู้ใดที่ใส่ผานนะครับตัวนี้นะครับ ที่คิดอยากจะเปลี่ยนเป็นใบ24นิ้วนะ FC แต่ว่ายังบ่ได้กล้าเปลี่ยนนะครับเพราะว่าคันซื้อมาแล้วมันก็เป็นเงินหลายบาทอยู่เด้ครับนี่ มันก็เป็นเงินรวมๆแล้วมันก็ตกหลายพันอยู่ครับ เกือบหมื่นนะครับ ใบนี้ก็พันนะครับ1,250 บาทนะครับใบ ขี้เมานะครับ ขี้เมานี่ก็เป็นของบอทตัวนึงกันนะครับผมเปลี่ยนยกชุดเลยครับ ขี้เมานี่คันใบผาน24นิ้วนะครับขี้เมาต้องเป็น22นิ้วครับผม คันเป็นใบ26นะครับ ขี้เมาต้องเป็นใบ24ครับผม นี่นะครับ ยี่ห้อบอทตัวนะครับ ออกงานหลายงานนะครับนี่แต่ว่าสีก็ยังพันได้ลบอยู่ครับนี่ ผู้ใดที่ใส่ผานยี่ห้อนี้นะครับ ใส่ผานยี่ห้อ Y นะครับ LCS นะครับ บัว11นะครับใบ22นะครับถ้าคิดอยากจะเปลี่ยนเป็นใบ24นิ้วนะครับบ่ต้องลังเลนะครับเปลี่ยนได้เลย บ่ได้ห้องยังครับผมนี่น็อตกับบ่ได้ขับบ่ได้ห้องบ่ได้ยังนะครับเหลือเลยครับนี่ เหลือเลยครับ เหลืออีกอยู่ ประมาณนิ้วหนึ่งนะ น่าจะใส่ใบ26ได้นะครับ26นี่ผมมั่นใจเลยว่าได้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้24นิ้วนะครับมันเหลืออยู่นิ้วหนึ่งนะครับโอ้เห็นมันแล้วนะครับ FC นี่ เหลืออยู่นิ้วหนึ่งนะครับ ผมวัดเบิ่ง จาก24ก็เป็น25 26นะครับ นิ้วหนึ่งจะขึ้นมาจูพอดีนะครับนิ้วหนึ่งก็จะลงล่างนะครับก็กลายเป็นใบ26ได้ครับผมเพราะว่าอยู่นี่ก็เหลือครับผมนี่ก็เหลือ โดยที่บ่ต้องดัดแปลงเลยครับ แต่ว่าบางยี่ห้อนะครับมันต้อง ตัดแผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กห้องตรงนี้ FC ห้องเพื่อจะให้มันสูงขึ้นนะครับ ถ้าเป็นใบ24ก็ไทยดีครับผม ก็จะไทยดี ก็จะถมห้อยรอเนี่ยนะครับห้อยรอก็จะถมดีครับผมนี่ แต่ว่าสำหรับผมผมว่าเหล็กแข็งดีอยู่ครับผานยี่ห้อนี้ผมใส่งานมานี่ครับ มาแต่พร้อมรถแล้วครับ FC นี่11ปีนะครับหูนี่ก็ เห็นมานอนครับ หูนี่ก็ยังดีๆอยู่ครับ หูก็ยังพันในเรื่องนะครับ พันในมีปัญหายังอยู่ผานผม ก็ได้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนสลัก เปลี่ยนบูทไป รอบนึงครับนี่ เปลี่ยนบูทนี่เพิ่นเป็นบูทนะครับนี่ มีบูท2ตัวนะครับบูทอยู่นี่กันเพื่อนนะครับบูท2ตัวแล้วก็สลักนะครับ เปลี่ยนไปเทียนหนึ่งนะครับผม เปลี่ยนไปเทียนหนึ่ง แต่ว่าผม สร้างกันแนะนำคันว่าอยากเปลี่ยนก็ มีทางเดียวนะครับคือเฮ็ดเป็นลูกปืนนะครับคล้ายๆผานซีมที่นะครับผม จะบ่ค่อยได้เปลี่ยน ขี้เมาเพิ่นก็จะเป็นซักๆจังซี่เลยครับนี่ ผู้ใดใส่ผานยี่ห้อนี้จะหูเป็นอย่างดีเลยครับใบขี้เมาเพิ่นตั้งอย่างไรก็ตั้งยาก เพิ่นจะเป็นซักๆเอียงๆนะครับ ลองเปลี่ยนบักขี้เมาใหม่นะครับให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ ผานบอสนะครับผม ใบผานบอสนะครับโครงผาน LCS นะครับใส่ได้เลยครับบ่ต้องลังเลเลยครับผม ไทยดี FC นะครับ11 ปีนะครับ สีก็ยังแจ่มๆอยู่ครับผม แพงเติบอยู่เด้ครับนี่ ซื้อมานะครับอันนี้ซื้อเป็นเงินสดนะครับ บ่ได้เอาร่วมกับตัวรถนะครับร่วมกับตัวรถนะครับดอกเบี้ยก็แพงนะครับ อันนี้ซื้อมาเนี่ยคันจำบ่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ 40,000 นะครับ 40,000 45,000 ประมาณนั้นนะครับแพงเติบอยู่เด้ ตั้งแต่ประมาณ10 11 ปีนะครับขึ้นหลังนะตะกี้ของพวกนี้จะแพงมากเลย FC บ่ว่าจะเป็นผานนะครับผาน3ผานยกล่องผานพรวนนี่ครับแพงครับ FC แต่ว่าซุมื้อนี้โรงกลึงมันหลายนะครับ เฮ็ดออกมาแข่งกันนะครับราคาก็จะบ่ปานใดนะครับก็มีหลายค่ายหลาย ยี่ห้อให้เราเลือกนะครับ ตะกี้นี่มันบ่หลายนะครับมันแพง ผู้ใดที่ออกรถ พร้อมๆผมนะครับประมาณ10 ปีขึ้นหลังนะครับจะรู้เลยครับว่าของพวกนี้นะแพงมากเลย FC นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมันก็จะโดนโพดนะครับ FC เดี๋ยวก็ย่าน FC เบื่อนะครับเดี๋ยว พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากเป็นกำลังใจให้นิดคำเจริญด้วยครับสวัสดีครับ